สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เช้าวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะลำลำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มี แนวทางด่วนๆเนาะค่ะของพ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะ มีแนวทางเด็ดๆของพ่อตาทองสุขมาฝากตอนพี่น้อง FC ในวันเช้าหวยออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าพ่อตาทองสุขเนาะค่ะจะให้ เน้นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องสาวเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง FC ในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ วันที่1เนาะค่ะพี่น้อง1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง1 กุมภาพันธ์66เนาะค่ะพี่น้องพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องพ่อตาทองสุขเนาะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณพ่อตาหลายๆเนาะค่ะพี่น้องที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เลขหลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขหลักของพ่อตาทองสุขเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขหลักมี5 8 3เนาะค่ะพี่น้องค่ะจุดตามจุดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจุด ค่ะ พ่อตาก็บอกว่าให้ซื้อตามจุดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะตามจุดนะคะ ค่ะ ซื้อตามจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของพ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเช้าวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องก็ได้มาแบบ ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้มาแบบด่วนๆเนาะค่ะแอดก็เอามาลงแบบด่วนๆให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่พี่น้องจะ ไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ได้ทันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขหลักเนาะค่ะพี่น้องได้แอดเขียนเลขหลักตรงนี้ไว้ให้พี่น้อง FC เนาะค่ะเลขหลักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพ่อตาก็ให้มาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เนาะค่ะ ไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ไม่มาด้วยกันเด้อค่ะพี่น้อง 2679เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 2679 ค่ะ ตามจุดเนาะค่ะพี่น้อง นี้ไม่มาด้วยกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ไม่ มาเนาะค่ะ ด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ไม่มาด้วยกันเด้อค่ะ ค่ะ ไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ ของพ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อตาก็บอกว่าซื้อตามจุดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็น ค่ะ ตัวที่พ่อตาได้นั่นให้เนาะค่ะพี่น้องก็คือ มี 08เนาะค่ะพี่น้อง 30ค่ะ 09 01ค่ะ 38นะคะพี่น้อง 39เนาะค่ะ ก็ 31เด้อค่ะพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อตาบอกว่าให้ซื้อตามจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จุด 08เนี่ยก็จะมี 1 2 3 4เนาะค่ะพี่น้อง จุด 30ก็จะ 1 2 3 4เนาะค่ะ 09ไม่มีเนาะค่ะ 01ไม่จุดนะคะพี่น้อง 38เนาะค่ะ 38นี่ 1 2 3แล้วเนาะค่ะ 4 5เนาะค่ะพี่น้องจุด 38เนาะค่ะจุด 38มี5จุดเนาะค่ะแล้วก็39ก็จะมี5จุดเนาะค่ะ2 3 4 5เนาะค่ะตามจุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ่อตาบอกว่าให้ซื้อตามจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นเลขกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขกันเนาะค่ะจะมี28 29เนาะค่ะพี่น้องค่ะ23เนาะค่ะพี่น้อง78และ73เด้อค่ะพี่น้องค่ะและ79เด้อค่ะพี่น้องอันนี้เลขกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อตาบอกว่าเลขกันเนาะค่ะพี่น้องเลขกันเด้อ ค่ะอันนี้เลขกันเนาะค่ะตามจุดเนาะค่ะพี่น้องจุด28นี้จะมี1 2เนาะค่ะ29ไม่จุดเนาะค่ะพี่น้อง23จะมีอยู่4จุด1 2 3 4เนาะค่ะ78จะมีอยู่4จุดเนาะค่ะ1 2 3 4เนาะค่ะและ73 1 2เนาะค่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นเลขกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้เลขกันนะคะ ต่อมาเนาะค่ะ เลขพิเศษเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะมีเลขพิเศษเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง เลขพิเศษเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนตัวใหญ่เลยเนาะค่ะ พิเศษเนี่ยค่ะ 74 57 เนาะค่ะพี่น้อง และ 35 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลขพิเศษเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขพิเศษเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อตาให้มาแบบพิเศษพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เลขพิเศษเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขพิเศษค่ะ พ่อตาบอกว่าให้ซื้อตามจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้เนาะค่ะ ซื้อตามจุดเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อตามจุดเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะ พ่อตาบอกว่าบนล่างเด้อค่ะ นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นชัดบ่น้อค่ะ เห็นชัดไหมคะ ได้แอดจะอ่านสรุปให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง เห็นชัดเนาะค่ะ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะ พ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ อันนี้เลขหลักเนาะค่ะพี่น้อง มี 5 มี 8 มี 3 เนาะค่ะ จุด ดูตามจุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดูตามจุดเลยนะคะ แล้วก็มี 1 มี 4 มี 0 เนาะค่ะ หรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะ สามารถมาจับใส่กับเลขหลักของพ่อตาได้เนาะค่ะ เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ มี 2 มี 6 มี 7 มี 9 เนาะค่ะ ไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเลขที่พ่อตาเน้นให้เนาะค่ะ พ่อตาบอกว่าให้ซื้อตามจุดเนาะค่ะ 08 เนี่ยก็จะจุดเนาะค่ะ มี 08 เนาะค่ะ 30 เนาะค่ะ 09 01 เนาะค่ะ 38 เนาะค่ะพี่น้อง 38 ก็จะจุดหลายหน่อยเนาะค่ะ กับ 39 เนาะค่ะพี่น้อง และมา 31 เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือสิเป็นตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละจุดเนาะค่ะพี่น้อง เลขกันเนาะค่ะ พ่อตาให้มา 28 29 23 78 73 79 เนาะค่ะ จะเป็นเลขกันเนาะค่ะพี่น้อง เลขพิเศษเนาะค่ะ มี 74 57 35 นี่เด้อค่ะ เลขพิเศษพี่น้องค่ะ พ่อตาบอกว่าซื้อตามจุดเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนล่างเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง เห็นชัดไหมคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เห็นชัดไหม เห็นชัดบ่น้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่พ่อตาก็ให้มาด่วนๆเนาะค่ะ แอดก็เอามาลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกันแบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางเนาะค่ะ พ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วที่พี่น้อง FC รอคอยวันเช้าวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ ทุกท่านโชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ ที่พ่อตาได้แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ มาฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ 2566 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคๆ มั่นๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ 2566 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ